มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์วงการบันเทิงนะคะ กับคู่รักอายุห่างกัน 17 ปี แจ๊ค ธนพลแล้วก็เอม รมิดา ที่เพิ่งจะเปิดตัวไม่กี่วันก็มีการประกาศข่าวแต่งงานฟ้าแลบวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เพราะว่าเป็นวันเดียวที่เป็นฤกษ์ดีของทั้งคู่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงวันฤกษ์งามยามดีของบ่าวสาวแจ็คและเอม ท่ามกลางครอบครัวเพื่อนพ้องพี่น้องวงการบันเทิงและเพื่อนสนิทมาร่วมงาน ด้านกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญก็ได้เดินทางมาร่วมงานแต่งนะคะ แสดงความยินดีกับพี่ชายสุดที่รัก โดยกุ้งได้โพสต์อินสตาแกรมเผยร่วมเฟรมบ่าวสาวพร้อมด้วยแคปชั่นระบุว่าขอแสดงความยินดีกับพี่ชายผมด้วยครับ พี่แจ็ค น้องเอม AJ ดูจากชื่อย่อก็รู้เลยว่าใครนำ ท่ามกลางคนบันเทิงและก็แฟนคลับร่วมแสดงความยินดี พร้อมชมความสวยของเจ้าสาวอย่างมากค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ